โอ้ย ของฟรีไม่มีในโลก ใครบอก <laughs> นี่เลยจ้า
ฉันถามว่า
เอา มีที่เก็บแล้ว วันนี้มาเก็บแบล็คเบอร์รี่ สดๆ อีกแล้ว ของฟรีมันมีในโลกนะจ๊ะ โลกนี้ ขออนุญาตเก็บแบล็คเบอร์รี่ก่อน แดงๆนี่ยังไม่สุก สวยมากเลย มีเยอะมาก ไม่มีใครเก็บกินว่ะ มันขึ้นเอง ไม่มีใครปลูก ข้างบนมันเต็มเลย มาเดินเล่นออกกำลังกาย ฮะ เอ้ย
ฟลอริดาเขามีวิดีโอที่เขาไปตามเก็บตามป่าอย่างเงี้ย
ใช่ บลูเบอร์รี่เนี่ย ยังจะบลูเบอร์รี่ เขาบอกว่าแบล็คเบอร์รี่
คุณดูเด็ก
ไม่ล้างที
มันเป็นตลอดนะ
นี่เลย ได้ผลไม้
นู่นสูงเลยคุณจริง
นี่อีก มันสูง <laughs> มันจะเหมือนกาฝากเนาะ
อะไรนะ
เขาเรียกว่ามันกาฝาก มันจะขึ้นแซมกับ
แต่ไปไหนก่อน
อะไรต้นนะ
ไม่นี่เต็มไปหมดเลย
ไอ้แดงๆเราไม่ต้องเก็บเนาะ ค่อยมาเก็บ
แดงๆไม่ได้มันไม่หวานเปรี้ยว เพราะมันหกหล่นเต็มหมดแล้ว นู่นฝั่งข้างนอกหน่อยดำทั้งปีตรงนี้
ใช่ โอ้ยจี้ เอื้อมมือไปเก็บยังไง อันนี้เน่าแล้ว อยากจะหักกิ่งอุ้ยหนามเจ็บมาก
มันมีหนามด้วยนะ
โดนเกี่ยวเลย
โอ้ย บอกแล้วว่าเอากระดาษแนปกินมาก็ไม่เอามา
อันนี้เน่าแล้ว
ยกช่อนั้นขึ้นมาช่อนึง นี่ฝั่งนี้เยอะแยะเลย
เฮ้ย เอาไป เอา นี่แอบอยู่ข้างใต้เนี่ย
นี่
อุ้ย สุกแล้วอันเนี้ย เละติดมือ
นี่ตรงนี้เยอะแยะนี่นี่
เอาที่ง่ายๆ ไม่ต้อง
นี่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 
ไอ้นี่
นั่นนั่น
นี่นี่นั่นนั่นนี่นี่นั่นนั่นดูคนที่
นั่นดู
เออ
เป็นพวงนู่น
เออ นี่แหละ
บอกแล้วเห็นไหม
ใช่ โอ้รู้ที่มาแล้ว เดี๋ยวเดินมาเองวันไหน
วันไหนหิวหิว
วันไหนหิวหิวไม่ต้องซื้อผลไม้จ้ะ มาเด็ดกินข้างทาง อุ้ยดูดิ หนาม จะเก็บหมดไหมเนี่ยไม่มีคนเก็บ สบายเราเก็บคนเดียว โอ้โห น้ำมันเยอะมาก กี่โมงแล้ว ไลฟ์สด <laughs> หวานเจี๊ยบ
หวานจนหลับตาปีเลย
อุ้ย น้ำตำมือ เอาโทรศัพท์ เจ๊ไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะ ตั้งก่อน นู่นช่องไหน อันนี้คือเดินมาจะกลับแล้ว จะกลับแล้วจริงๆ เลี้ยวหัวกลับมา เดินเดินย่อยก่อน เดินเก็บแบล็คเบอร์รี่แต่ยังไม่ได้เดินออกกำลังกายวนกลับมา จอดแล้วก็เดินดู อันนี้เขาเล่น นึกไม่ออกเขาเล่นอะไร อย่างสนามฟุตบอล สนามเด็กเล่น สนาม เทนนิส สนามปิงปองไม่ใช่สนามฟุตบอลสนามอะไร เดี๋ยวนึกได้แล้วค่อยมาบอกอากาศ อันนี้นึกไม่ออก ตรงนู้นจะเป็นสนามฟุตบอล ใกล้บ้านจ้ะ หลังจากเราเด็ดแบล็คเบอร์รี่กันเสร็จแล้ว เราก็มาเดินเล่นกันต่อ เย็นหน้าชามากเลยตอนนี้ คนก็ถึงออกมา ตี มันไม่ใช่เทนนิส มันไม่ใช่ปิงปอง มันไม่ใช่สควอต แต่มันคล้ายไม้ปิงปองมาก อืม
เชยมากไม่รู้จักกีฬาชนิดนี้
นะ
คนจีนกีฬาคนจีน
ยังไม่ยอมกลับ ไหนๆมาแล้วก็ต้องเดินกันก่อน เจออีกแบล็คเบอรี่ แบล็คเบอรี่อีกแล้ว
แวะอีกแล้ว เห็นไหม
เออ
คำว่าพอไม่มีอยู่จริง
อืม มันคล้ายไม้ปิงปองอ่ะเจ๊
เทสลาเต็มเลยคนที่นี่เขาชอบขับเทสลา รถไฟฟ้าเทสลา เต็ม
งานดีงานดีส่อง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 เดินกลับแล้วจ้ะอ๋อเขาเรียกนี้ เขาเรียก เมื่อกี้ถามเขาว่าเป็นอะไร คล้ายปิงปองอะไร ปิกเกอร์บอล อะไรนะ เออโอเค อืมอืม อืม พี่ตัววักมืออีกแล้วเจอเจอ เจออีกแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ย ถุงก็ไม่มีเจ๊
นี่ไม่เชื่อเหรอ
โอ้ตายโอ้ใช่ใช่ใช่
นั่น
ขี้ด้วย <laughs> ขี้
โอ้ย เอาไม่เอา
ไอ้ยาเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิ อืมนั่นน่ะ
สีสวยมากเลย
เจ๊เจ๊เจ๊จัดเลยเอาเอา จัดสิ เก็บลาวเจอแล้วลาว อู้ อู้ เจ๊อยากเด็ดเลยว่ะ ไม่ให้เด็ดมีการไม่ให้เด็ดเออพรุ่งนี้เอากรรไกรมาตัดไม่งั้นเดี๋ยวมันร่วง
เออไม่เด็ดไม่เด็ดพรุ่งนี้มาหาย
โอ้ my god
ช่อนี้หาย
เก็บก็ได้ ลูกสุด หนาวหนาว อากาศดี เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
ใช่ต้นตรงนี้หวานมากเลยต้นตรงนั้นเปรี้ยว
อืม งอมมาก
นี่งอมมากเกินไปถ้าเด็ดต้องกินนะ
อืม โอ้ย โอ้ โหบลูเบอร์รี่ป่าแบล็คเบอร์รี่ป่า เออแห้งไง สวยมากต้นไม้มันแบบขาวๆเหลืองๆอืม ใช่ใช่ จ้ะ เออ ดูดิ สวยงาม ป่าที่นี่สดชื่นมาก อากาศบริสุทธิ์ สูดเข้าไปลึกๆ สูดให้เต็มปอด เปิดประตูไม่ได้
นี่ดู
อันนี้เราเก็บมาก็มาล้างน้ำใส่เกลือ
เขาเรียกอะไร
เอาสีดน้ำออก เออ
อุ้ยแรง
เลือกใบไม้เลือกอะไรมันออกก่อนเอามาล้างก่อนไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่เอา
ไม่รู้
ไอ้นี่
หมาเยี่ยวใส่
เอามาล้างกันนะจ๊ะเก็บแล้ว
หมา ไม่รู้หมาหรือคนเยี่ยวใส่มากไหมต้องล้างก่อนนะจ๊ะ
ฆ่าเชื้อ เอานี่ออกก่อน
โรยพริกน้ำตาลเอ้ยไม่ใช่ โรยเกลือ เกลือกับน้ำตาลหมักแบล็คเบอร์รี่
ใส่ลูก
พริกเกลือทำพริกเกลือ จิ้มแบล็คเบอร์รี่จิ้มพริกเกลือ
มีช้อนอยู่เดี๋ยว
จะสวย เหมือนแยมแกม แบล็คเบอร์รี่ ยำแบล็คเบอร์รี่อะไรนะ พริกเกลือ เจ๊ไปตั้งไฟนี่เป็นแยมเลยนะ
อืม
เออ
ใช่ใช่ก็ไปแต่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ
แต่นี่เราใส่พริกไปแล้วไง
ก็ไม่เป็นไรแต่แยมรสเผ็ด
เออ
ตาใหม่
สวยงามตามท้องเรื่อง เยอะมากไปเก็บอีกพรุ่งนี้
นี่นายวูบเอ้ยติดไว้คิดแบล็คเบอร์รี่ แล้วเอามายำใส่พริกเกลือ นี่ เปรี้ยวปาก เอ๊ะ ไปกินหมูสามชั้นมาอันนี้แกเลี่ยนได้เลย เอ๊ะ นึงหมด เอ๊ะ เอ๊ะ ใส่น้ำตาลใส่เกลือก็ใส่พริกปาปริก้า เป็นแนวนะ เป็นไง เปรี้ยวสิ หวานๆ เปรี้ยวๆ มืดจัง เนี่ย อร่อยดีแบบ ถ้าไปแล้วนะ หมดไป
กินไหม
นี่ไปเก็บต่อ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูต่อ บ๊ายบาย